أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم، أفضل الأنبياء والمرسلين، <clears throat> وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته المهتدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وبعلوم مشايخنا في الدارين آمين. <clears throat> وقت المغرب. ويدخل وقت المغرب بغروب الشمس. قال الماوردي لا يدخل حتى تغيب. Waktu maghrib ผ่อนไปสองวักตูเลยวักตูซอฮูดวักตูอาซาสำหรับวักตูมักริบนี่วะยัดคุลุวักตุลมักริบิวักตูมักริบเข้าป่าได้นะเวลาไม่ยังของมักริบวักตูมันเข้าเริ่มตั้งแต่ตอนไหนข้าวนั้นบิกูรูบิชัมซิข้าวตั้งแต่พอดวงอาทิตย์หลับขอบฟ้าพอดวงอาทิตย์ตกก็ข้าวของผลนั่นคือวักตูมักริบ ดวงอาทิตย์ตกเม็ดเม็ดทั้งหน่วยวักตูมักริบข้าวทันที กอลัลมาวรดียุอิหม่ามมาวรดีบอกว่าลายัดคุลูฮัตตาตะกีบะวะยะกีบะฮาจิบุฮาอิหม่ามมาวรดีบอกว่ามักริบนั่นจะมีข้าวก่อนนอกจากหลังจากที่ดวงอาทิตย์หลับขอบฟ้าไปแล้วและก็ฮาจิบุฮาและก็ฮาจิบของมันต้องหลับด้วยนะต้องต้องต้องหมดไปด้วยอะไรฮาจิบล่ะฮาจิบของมันวะฮุวัลอัชอาตุลมุตะซออิดะตุนั่นก็คือแสงลำแสงสีแดงตรงขอบฟ้าฟิชชะฟะกีในตอนพบค่ำอุกัยบะกูรูบิฮะแต่หลังจากมันตกไปแล้วสักพักนะก็คือแล้วไงไงวะพอดวงอาทิตย์ลงเม็ดน้อยแล้วไม่ข่าวที่อิหมัมมาวรดีวะจะต้องให้แสงของมันนั้นเม็ดลงไปเสียกันนะถ้าแสงสีแดงอยู่เลยนั้นไม่ข่าวที่อิหมัมมาวรดีวะ วะฟิสซุนะนี และมีหะดีษอาฮาดีซุมีในในในซุนนะห์ของท่านนบีมีหะดีษมากมาย เตตัชฮะดูซะบิบิซะฮะติซาลิกะที่มันมา เป็น พยานเป็นหลักฐานที่บอกว่าดังกล่าวนั้นถูกต้องว่าเข้าเวลามักริบ เมื่อนั้นละ วะฟีซอฮีฮิมุสลิมนั่นก็คือในหะดีษซอฮีมุสลิม นบีว่าซุมมาลาศอลาตะบะดะฮาไอ้บะดัลอัศรีนบีบอกว่า หลังจากนั้น ก็คือหลังจากที่วักตูอาซาดหลังจากมายังอาซาดแล้วนั้น จะไม่มีมายังอีกเลย ก็เลยเดชนี้เขาห้ามมายังนะมายังสุนัต พอมายังอาซาดเสร็จแล้วหลังจากนั้นเขาห้ามมายังเลย จนกระทั่งนู้นแหละฮัตตาตะกีบัชชัมสุจนกระทั่งดวงอาทิตย์หลับขอบฟ้า จนกระทั่งดวงอาทิตย์ตกไปเลย นั่นแหละต่อที่ไม่ยั้งกันได้ละก็คือไม่ยั้งมักริบอะไร วะยัตตอลิอะอัชชาฮิดุและจนกระทั่งว่า อัชชาฮิด ได้ขึ้นมาอะไรอัชชาฮิดล่ะ อัชชาฮิดุอันนัจมุนั่นก็คือดวงดาว นะจนกระทั่งว่าดวงดาว ขึ้นบนขอบฟ้านู่นแหละล่ะต่อที่ไม่ยั้งกันได้ล่ะ หมายถึงพอวักตุมักริบเข้าปั๊บฟ้ามืดพอฟ้ามืดปั๊บดวงดาวมันขึ้น พอดวงดาวขึ้นปั๊บหานั่นเลยมักริบเข้าเลย วะฮุวะ ดวงดาวนั่นอันนัจมูนะ ยัตตอลิอุอุกัยบะกุรูบิชชัมซิ ดวงดาวนี่มันจะขึ้นหลังจากดวงอาทิตย์ตกเลย นั่น ก็คือหลังจากที่เข้าเวลามักริบเลย วะบิฮิซุมมิยัสศอลาตัชชาฮิดีด้วยเหตุนี้เขาเรียก เอ่อมายังมักริบนี่ว่าศอลาตัชชาฮิดมายังชาฮิด ชาฮิดนี่ก็คือ ชาฮิดนะมันแปลว่า สิ่งที่กำลังจ้องมองอยู่ นะเล่อยู่เห็นอยู่ก็คือดวงดาวที่อยู่อยู่บนท้องฟ้านะมันหยุดจ้องมองเราอยู่ เวลามักริบเป็นเวลาที่ดวงดาวกำลังจ้องมองอยู่นั่นคือคำว่าชาฮิด กอลัลตอรตอชียุอิหมัมตอรตอชีตอรตูชียุนะอิหมัมตอรตูชี อันนี้ชื่อแปลกสักนิดเราไม่เคยได้ยินเพราะเป็นอุลามะของมัซฮับมาลิกี ตอรตูชีมาจากเมือง อะไรล่ะทอโท ชานะทอโทชา เป็นเมืองหนึ่งที่อยู่ในอาณาจักรอันดาลูเซียก็คืออาณาจักรสเปน อาณาจักรสเปน อิสลามเข้าไป ในสมัยของคอลิฟะห์อะไรล่ะ วาลีดบินอับดุลมาลิก โดยการ เป็นแม่ทัพของ เอ่อแม่ทัพคนหนึ่งชื่อตอริกบินซิยาด เข้าทาง เมืองอะไรล่ะจาบัล ตอริกเขาเรียกจาบัลตอริกก็คือจิบรอลตาที่เขาเรียก นะจาบัลตอริกหรือที่เขาเรียกกันว่าจิบรอลตานะก็คือไปทางนั้นแหละแล้วก็ไปตียุโรป ที่อาณาจักรอันดาลูเซียหรือตอนนี้ก็เป็นประเทศสเปนประเทศ โปรตุเกส นะซึ่งอันดาลูเซียเป็น เป็นหนึ่งมาจากสิบเจ็ดเมืองที่ปกครองตนเองของประเทศสเปน ซึ่งหนึ่งมาจากนั้นถ้าว่าเราเล่บอลสเปนก็มันจะยังอะไรล่ะเซบียานะเมืองเซบียา เมืองอันเป็นทีมบอลไม่ใช่ คอโดบานะก็ทีมบอลมากัน ส่วนหนึ่งมาจากนั้นก็คือเมืองนี้แหละนะเมืองทอโทซาในอาณาจักรอันดาลูเซีย ถึงอุลามะมาลิกีมากในเมืองนั้นนะอิหมัมกุรตูบีกุรตูบีมาจากเมือง อะไรล่ะคอโดบาหรือกุรตูบา เมืองสเปนนั้นเป็นเมืองอิสลามมาตั้งแต่สมัยของตาบีอีนนะตั้งแต่ปีฮิจเราะห์ที่ เก้าสิบวาวาเลย อิหมัมตอรตูชีซึ่งเป็นอิหมัมมาลิกีมาจากยุโรป อิหมัมมาจากยุโรปดู อิคตาลาฟูฟิชชัมซิ แกบอกว่า อุลามะคีลัฟกัน ว่าดวงอาทิตย์นั้นอิซากอรบัตพอมันตกแล้วมันไปอยู่ไหนเราเคยสงสัยกันมาว่าพอดวงอาทิตย์ตกแล้วถึงนั้นไปอยู่ตรงไหน วิทยาศาสตร์นั่นเรื่องนึงแต่นี่เรื่องนี้ก็คืออุลามะเขาเลงกันมีทัศนะกันไปต่างๆนานาว่าพอดวงอาทิตย์ตกแล้วนั้นติไปอยู่ตรงไหนดวงอาทิตย์ ฟะกีละศาสนาที่หนึ่งว่า ยัลตะกีมุฮาฮูตุน ปลาวาฬกลืนไปเสีย ทีนึงว่าว่าดวงอาทิตย์ตกถึงกับปลาวาฬกลืนไป นะซึ่งเป็นทัศนะที่ไม่มีหลักฐานเราก็พอได้ยินถึงกับหัวนั่นแหละมากันนะ เพราะปลาวาฬที่กลืนดวงอาทิตย์ไป อันทัศนะที่หนึ่งว่า ทัศนะที่สองว่าวะกีละตักรุบุฟีไอนินฮามีอะตินฮะทัศนะนี้เป็นทัศนะที่ถูกต้อง นั่นก็คือ มันตกลงไปในไอนินฮามีอะติน ใน น้ำขุ่น ไอ้น้ำขุ่นสีดำก็คือมันมี ไอ้นี้นี่มันตรงกับอายัดกุรอานในซูเราะห์กะฮฟี นะและเรียกข้างหลังที่หะดีษนบี เอ่ออบีซัรเรนในขณะที่อบีซัรเรนเคมาอยู่กับนบี ซึ่งตอนนั้นดวงอาทิตย์ตก ก็เลยนบีถามอบีซัรเรนว่าฮัลตัดรีไอนะตักรุบุฮาซี โออบูซัรท่านรู้ไหมว่าดวงอาทิตย์มันตกแล้วมันไปอยู่ที่ไหน อบูดัดก็บอกว่าอัลลอฮุวะรอซูลุฮูอะลัมนบีกับอัลลอฮ์รู้ดีนบีบอกฟาอินนะฮาตักรุบุฟีไอนินฮามียะตินหรือเนี่ยกุรอานที่บอกไอนินฮามีอะติน นะก็คือเรื่องราวในซูเราะห์กาฟีที่อัลลอฮ์ตะอาลาบอกว่า ฮัตตาบะลากะมักริบัชชัมส์ เมื่อซุลกอรนัยน์ ได้เดินทางไป นะเดินทางไปตัวโลกแล้วเนาะเดินทางพอถึงไปฮัตตาบะลากะมักริบัชชัมซิ พอเดินทางถึงไปยังดินแดนแห่งทิศตะวันตก อ่าพอถึงไปยังดินแดนแห่งทิศตะวันตกปั๊บวะญะดะฮาตักรุบุฟีไอนินฮามีอะติน พบว่าดวงอาทิตย์นั้นตกอยู่ในเทเทหนึ่ง ที่เขาเรียกว่าไอนินฮามีอะติน นะก็คือไอนินมันแปลว่าน้ำฮามีอะตินก็คือน้ำขุ่น ซึ่งข้างล่างมันมีดินอยู่ดินสีดำซึ่งที่นี้อุลามะตัฟซีรส่วนหนึ่งมาจากนั้นก็คืออิหม่ามอิบนุกะซีรบอกว่าคำว่าไอนินฮามีอะตินน้ำสีขุ่นมีพื้นดินอยู่ข้างล่างก็คือมหาสมุทรนั่นแหละ ก็คือดวงอาทิตย์มันตกลงไปในมหาสมุทร ซึ่งเป็นสิ่งที่เราทุกคนพอเห็นปั๊บมันก็จะตกอยู่ที่ ที่ที่ทะเลนั่นแหละนะพอเห็นเลปั๊บดวงอาทิตย์ตกอ่าเห็นถ่ายรูปถ่ายไรกัน ก็คือแล้วไงไม่เคยรู้ว่าตกอยู่ที่ไหนที่ตาเห็นก็คือเห็นว่าตกอยู่ในมหาสมุทรหรอกแค่นั้นเอง นั่นคือทัศนะที่ถูกต้องที่เพื่อนเลย ไอฮามียะตินมินมาอินวะตีนนั่นทัศนะที่สอง ทัศนะที่สามบอกอีละตัตลุอุมินซามาอินอีลาซามาอินทัศนะที่สามบอกว่าดวงอาทิตย์นี่มันขึ้นจาก ฟ้าหนึ่งไปยังอีกฟ้าหนึ่ง นะมัน มันหลับจากฟ้าของดุนยานี่ไปยังฟ้าอีกโลกหนึ่งยังฟ้าอีกดาราจักรหนึ่งอะไรประมาณนั้น ฮัตตาตัสจุดะตะตัลอารชีจนกระทั่งมันไปสุญูดใต้อารัชของอัลลอฮ์ วะตะกูละอะไรก็มันไปเล่นกับอัลลอฮ์ตะอาลา ยาร็อบบีโอ้พระเจ้าของฉัน อินนะกอมันยะซูนะกะแต่ที่จริงแล้วผู้คนบนโลกดุนยานี่ อะไรล่ะทำมะเสียดกับทาน ฉันก็เลยรับไม่ได้ก็เลยหนีมาจากโลกดุนยาก็เลยกลายเป็นวันค่ำ <laughs> นะก็มันเป็นเรื่องราวมากันซึ่งเป็นเรื่องอะกีดะห์ก็มันจะต้องมีเขาเรียกว่า หลักฐานสักนิดนะแต่ตรงนี้ก็คือไม่มีหลักฐานก็เป็นแค่เพียงเรื่องราวนะส่วนเรื่องของความเชื่อไอ้นั่นก็เลยเรื่องกัน ฟายากูลุลลอฮุตะอาลาอัลลอฮุตะอาลาก็บอกว่าอิรญิอีมินไฮซุญิตา เจ้าจงลบไป ยังเทเทเจ้าจากมาก็คือลบมาโลกละ ฟาตันซิลุมินซามาอินอีลาซามาอินก็เลยเลื่อนจากท้องฟ้าอีกดาราจักรหนึ่งมายังโลก ฮัตตาตัตลูอาจนกระทั่งมาขึ้นละนะขึ้นกลายเป็นกลางวันเวียนอยู่พนันปั๊บก็ขึ้นกลางวันปั๊บดวงอาทิตย์โคจรว่าเช้าวันเที่ยงแลเห็นเม็ดใครทำอะไรอยู่นะใครทำความผิดตรงนั้นใครไปหลักอะไรตรงไหนแลเห็นเม็ดปั๊บรับไม่ได้แล้วแล้วไปหาตุฮันละไปของกันเยอะอยู่พนันเลยนั่นตาตามการให้ทัศนะของทัศนะที่สามแต่มันที่ว่าจะต้องมีหลักฐาน วะกาลอิมามุลฮารมัยอิหม่ามฮารมัยบอกว่าลาคิลาฟะอันนัชชัมซตัตลุอุ อะลากอมินดูนะอาครีนะ ไม่มีคิลาฟระหว่างอุลามะว่าดวงอาทิตย์จะขึ้น เฉพาะกับอีกกลุ่มหนึ่งโดยแต่กลุ่มหนึ่งนี่ดวงอาทิตย์ไม่ขึ้นที่วะตักรุบุอินดะกอมินดูนะฆอยรีมเวลาตกก็ตกเฉพาะกลุ่มหนึ่งส่วนอีกกลุ่มหนึ่งยังไม่ตกที่หมายความว่าเป็นฝึก วะฮาซามะนะกอลิลอัศฮาบนี่แหละความหมายอันนั้นก็คือคำพูดของคนแต่เรกนะข้อเล้งรู้ฟังยากถึงคนรุ่นหลังเอามาตีความว่าความหมายของมันก็คืออิคติลาฟุลมาตอลิอีนะที่เขาเล้งเล้งกันว่าอิคติลาฟุลมาตอและที่เขารอบรอบกันนั้น นะที่เป็นสาเหตุให้ออก ระยะไม่ตรงกันข่าวบวชไม่ตรงกันนี่แหละอิคติลาฟุลมาตอและ เทขึ้นของดวงอาทิตย์เทขึ้นของดวงจันทร์มันมีเหมือนกัน ประเทศไทยดวงอาทิตย์ขึ้นหรือดวงจันทร์ขึ้นดีเท่านั้นพ่อไปมาเลอีกอีกหนึ่งแหละ นะพ่อไปเส้นอื่นเส้นเส้นโลกอื่นจะเปลี่ยนไปคนละ ระดับคนละตำแหน่งกันเลยแล้วแต่ละติจูดลองติจูดก็แล้วเนาะ ตามหลักดาราศาสตร์เนาะ ถึงไอ้นี่คืออิคติลาฟุนมาตอแลการขึ้นของดวงจันทร์หรือดวงอาทิตย์ไม่เหมือนกัน ก็เลยบวชบานไข่บานมั่นเราตีไปตามมักกะนั้นไม่ได้เพราะมักกะก็ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ขึ้น อีกเวลานึงบ้านเราก็ขึ้นอีกเวลานึงมันคนละ เวลากันถึงเราตีไปตามมักกะมันไม่ได้นั่นคือตามทัศนะนี้ว่ากอลัลกอดีฮุซัยน วัลมุตะวัลลีอิหมัมกอดีฮุซัยนและก็อิหมัมมุตะวัลลีบอกว่า ปั๊บเมื่อดวงอาทิตย์หรือดวงจันทร์นี่ขึ้นไม่เหมือนกันขึ้นต่างกันอัลบิลาด ฮุกมก็เลยเกิดขึ้นเพราะอะไรล่ะเพราะ ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ แต่ดวงจันทร์ก็คือเป็นการเป็นการกำหนดเวลาบวช นะออกบวชข่าวบวชดวงอาทิตย์ล่ะเป็นการกำหนดเวลาไม่ยังนะสองดวงนี้ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ เมื่อไม่เท่ากันปั๊บ ทำให้กลางวันและกลางคืนของแต่ละประเทศไม่เท่ากัน ทำให้ผลที่ตามมาก็คือหุกกลมของการบวชและหุกกลมของไม่ยังนั้นก็เลย ไม่เหมือนกัน ก็เลยอัลบิลาดุลละตีลายะกีบุฟีฮัชชะฟะกุประเทศเท ดวงอาทิตย์ไม่ตก นะอินดะฮุมยังมักกะลาประเทศที่ดวงอาทิตย์ไม่ตก โยโยดวงอาทิตย์อยู่ข้างฟ้าอยู่แบบนั้นแหละ นะดวงอาทิตย์ข้างฟ้าประเทศนอร์เวย์นะเราเคยได้ยินประเทศนอร์เวย์ ประเทศนอร์เวย์เป็นประเทศอะไรล่ะ ดวงอาทิตย์เที่ยงคืนนะเขาเรียกประเทศดวงอาทิตย์เที่ยงคืน เที่ยงคืนแหละนี่ยังดวงอาทิตย์อยู่เลยก็ มันไม่ตก กลางคืนไม่มี หรือว่าถ้ามีก็แค่เพียงหนึ่งชั่วโมงโดยประมาณ กลางคืนไม่มีนี่กินเวลาไป สองเดือนว้าว้าหกสิบเก้าหรือเจ็ดสิบวันในแต่ละปี นะก็เลยแต่ถ้าว่ากลางคืนทำไมแล้วบวชล่ะ <laughs> แล้วไม่บวชกันยี่สิบสี่ชั่วโมงเนาะยี่สิบสามชั่วโมงเนาะหาฮุกมมาพรือบวชล่ะ หรือเมื่อดวงอาทิตย์ไม่ตกมายังมักริบไม่เอาเลยฮามายเลยมายังอิชาฮามายเลยหรือ อันอันนี้ก็เรียกเป็น ถ้าใน มหาลัยที่อัซฮาร์ก็จะมีวิชาก็เรียกกอฎอยาฟิกฮียะห์มุอาซิเราะห์ก็คือเป็น ประเด็นปัญหารวมสมัยความเป็นจริงแหละเรื่องนี้นี่อิหมัมอิบนุอิมาดเลี้ยงไว้นานเลยตั้งแต่ปีฮิจเราะห์ที่เจ็ดร้อยเกือบพันปีพันพ้นมาเลยซึ่งมันไม่ใช่เป็นประเด็นอะไรไหมซะด้วยซ้ำก็เลยฮุกมว่าพรือล่ะสำหรับคนที่ประเทศที่ดวงอาทิตย์ไม่ตก บ้านเราไม่ได้ สมมติถ้าเราได้มีโอกาสไปที่นั่นไปออกดาวะอะไรสมมติว่าเขามีโรดให้ไปประเทศนั้น <laughs> ทำปืนแต่เดียว นะไม่ยังผือบวชปืน ห้าวิธีการคิดก็คือยุตาบารุฟีฮาอักรบุลบิลาดิอิลัยฮิมให้คิด เวลา ไม่ยังหรือเวลาบวชแก่บวชของประเทศที่อยู่ใกล้เคียงกับประเทศนั่นแหละ พอถ้าคิดประเทศมานั้นดวงอาทิตย์ไม่ตกก็บวชกันอยู่นั่นแหละนะไม่พักได้แก่บวชเลย ซุอิลชัยคุอบูฮามิดนเชคอบูฮามิด ได้ถูกถาม นะก็ถามกันตั้งแต่สมัยก่อนดู อันบิลาดิลบุลกอ รอ อันบิลาดิบุลกอรอ ถามถึงเมือง บุลกอรเมืองบุลกอรก็คือวังนี้ก็คือเมืองบัลเกเรียบัลแกเรียนะเมืองบัลแกเรีย นะบัลแกเรีย เป็นประเทศเทโย แค่แค่ระหว่างประเทศกรีซและกับประเทศตุรกีนะ ทิศเหนือไปดู วะฮิยามินอักซอบิลาดิตุรกนะเป็นประเทศที่อยู่ทางทิศเหนือของประเทศตุรกี มินัลมัชริก นะทางทิศตะวันออก ลาตะกีบุชชัมสุอินดะฮุมดวงอาทิตย์ไม่ตกประเทศนี้ประเทศบัลแกเรีย ดวงอาทิตย์ไม่ตกหิมะจะตกจะปกคลุมประเทศตลอดปีเลย ยังว่าใส่ยังว่าใส่เสื้อหนาวกันตลอดนะไม่มีใครเดินถอดเสื้อผ่านบ่ามันกับบ้านเรา <laughs> พอฤดูหนาวปกคลุม หิมะปกคลุมตลอดปี ดวงอาทิตย์ไม่ตกพอดวงอาทิตย์ไม่ตกปั๊บอิลลาบิมิกดาริมาบัยนัลมักริบิวัลอิชานอกจาก ดวงอาทิตย์ตกมากันตกขนาดชั่วโมง เวลาระหว่างมักริบกับอิชาหรอกมักริบกับอิชาสักชั่วโมงได้ แต่ดวงอาทิตย์ตกชั่วโมงนึงหรอก อาทิตย์นี้นี่ ชั่วโมงเดียวดวงอาทิตย์ตกกลางคืนยังชั่วโมงนึงแสดงว่าเตเหลือกลางวันยี่สิบสามชั่วโมง ถ้าเราคิดบวชล่ะบวชยี่สิบสามชั่วโมงแกบวชหนึ่งชั่วโมงกินกันให้ยังลักที่อยากกินให้พุ่งแตกยังตะเราไว้นี่ไม่ไม่ยังเลยแล้วเนาะ อันประเทศบัลแกเรีย ซึ่งฮุกมล่ะซุมมาตัตลูหลังจากนั้นดวงอาทิตย์ขึ้นต่อ นะดวงอาทิตย์ตกแค่เพียงชั่วโมงเดียว ชั่วโมงว่าว่าระวังมักริบกับอิชาหรอกหลังจากนั้นขึ้นต่อล่ะ นุกเย้ยนะวะนะ ฟะกอลยุอตบรุฮาลุฮุมบิอักรบิลบิลาดิอิลัยฮิมให้คิดเวลาเข้ามายังออกมายังแกบวชอิมซากตามประเทศที่อยู่เคเค อันนั้นประเทศมันยังกลางวันมากี่สามชั่วโมงเอาเลยถ้าประเทศที่ยังได้กลางคืนล่ะไม่พักบวชกันอะไรขนาดกินกันตลอดเดือนรอมฎอนมาการหายนู่ดีไปแล้ว <laughs> นะแต่เขาไม่คิดว่านั่นเขาคิดประเทศที่อยู่เคเคใกล้เคียง ดังนั้นประเทศไหนเดี๋ยวว่า พอตรงเดือนบวชฤดูหนาวปั๊บ บวชแค่เพียงแปดชั่วโมงเจ็ดชั่วโมงมันซะนี่นะไม่ทันได้เหนื่อยที่แกบวชเสร็จเลยล่ะ แต่ว่า มันดีตรงนั้นแหละแต่ว่าเรื่องของผลบุญก็มันหลดหย่อนไปจากประเทศที่เขาบวชมากกว่านั่นแหละล่ะอัลลอฮ์ทำถูกเลย วะอะลาฮาซาโดยเหตุนี้เองฟะฮุกมุฮาอูลาอิฟีรอมฎอน ฮุกมของคนที่อยู่ในประเทศเหล่านี้สำหรับเดือนรอมฎอนนั้น อันนะฮุมยะกูลูนบินนะฮาริ พวกเขากินในตอนกลางวันอีลาซามานิตูลูอิลฟัจริ จนกระทั่งว่า พวกเขากินในตอนกลางวันของบ้านเขาบ้านเขามันเป็นกลางวันก็คือดวงอาทิตย์ไม่ตกล่ะ เขากินไปจนกระทั่งตูลูอิลฟัจริฟีอักรบิลบิลาดีอิลัยฮิมจนกระทั่งว่าถ้าว่า ประเทศที่อยู่ข้างบ้านเขานั้น เข้าสู่โบป่าใดก็ให้คิดตามประเทศข้างๆนั่นแหละไม่ต้องไปคิดแล้วไอ้เวลาดวงอาทิตย์ขึ้นดวงอาทิตย์ตกของประเทศมันนั่นเพราะดวงอาทิตย์ตกแค่เพียงหนึ่งชั่วโมงคิดไม่ได้ให้ไปคิดประเทศที่ข้างๆดู วายุมซิกูนวายุฟติรูนบินนะฮะ ซึ่งบางที่พวกเขา นะอะไรล่ะบวช หรือว่าแกบวช ทางทางที่ดวงอาทิตย์บ้านเขานั้นไม่ตกที่ ดวงอาทิตย์ประเทศข้างๆนู้นออกแล้ว เพื่อนเขาแกบวชกันเลยบ้านมันนั้นดวงอาทิตย์ไม่ตก ก็เลยให้ตามประเทศข้างๆแกบวชได้เลยดวงอาทิตย์อยู่ขึ้นอยู่ภาษานี้แหละแต่ว่าแกบวชได้เลย <laughs> มันต้องทำปานนั้นแหละ กะซาลิกะกับละมะฆีบิชชัมเช่นเดียวกันนะในกรณีที่ วันไม่ตกที่ อิซากอบัตฟีอักรบิลบิลาดีอิลัยฮิมถ้าหากว่าประเทศข้างๆวันตกเลยก็ให้แกบวชได้พังปด วะลัมตะกิบอินดะฮุมซึ่งพวกเขาวันไม่ตกแต่ประเทศข้างๆวันตกแล้วให้ยึดตามประเทศข้างๆกามายะกุลุนมุสลิมูนะวะยะซูมูนะวะยุศ็อลลูนะฟีอัยยามิดดัจญาลหลักฐานของอุลามะในเรื่องนี้นี่แต่อุลามะว่าให้คิดให้คำนวณเอา ให้คำนวณเอาตามประเทศข้างๆนั้นเพราะเอาไปเกียสกับเรื่องของการกินของ ของ มนุษย์เรานี่และก็การบวชของมนุษย์เราและก็การไม่ยั้งของมนุษย์เราในวันเทวเขติกิยามะฮ์ ก็เรียกอายามิดดัจญาลในวันที่ดัจญาลลงมานะพอดัจญาลลงมาปั๊บ นะวันนี้มันตาลปัดกันไหมนะในหะดีษ เล็กอะไรล่ะ เจ็ดข้างล่างนั่น เขาบอก ท่านนาวาสบินซัมอานถามกับนบีว่าดัจญาลจะลงมาอยู่กี่วันนบีบอกว่าอัรบะอูนะเยามันสี่สิบวันเดียวกัน นะดัจญาลลงมาสี่สิบวัน นะดัจญาลลงมาอยู่บนโลกสี่สิบวันแต่ว่าสี่สิบวันนั้นนั้นเยามุนกาซานาเตนวันที่หนึ่งนั้นเท่ากับปีหนึ่ง นะสี่สิบวันจริงแหละเหยียกว่าสี่สิบวันแต่วันแรกของสี่สิบวันนั้นเท่ากับปีหนึ่ง วะเยามุนกะชะฮรินและก็อีกวันหนึ่งลาวนั้นเท่ากับเดือนหนึ่ง วะเยามุนกะจุมอะตินและก็อีกวันหนึ่งเลยลาเท่ากับศุกร์หนึ่งก็คืออาทิตย์หนึ่ง ไม่ใช่เล่นๆมากันแล้วกันนั้นดัจญาลมาโยโยนานมากัน วะซาอิรุอัยยามิฮีกะอัยยามิกุมส่วนวันอื่นๆจากสามวันนี้นี่ก็เหมือนวันธรรมดาคือยี่สิบสี่ชั่วโมง แรกๆปีหนึ่งก่อนวางที่ได้ครบวันวางที่ดวงอาทิตย์ที่ตก นะดวงอาทิตย์โยขึ้นโยปีหนึ่งดัจญาลลงมาวันแรก นะพอจากดวงอาทิตย์ขึ้นจนดวงอาทิตย์ตกปีหนึ่งพอดี พอวันที่สองปั๊บเดือนหนึ่งพอดีดวงอาทิตย์ขึ้นตกอยู่วันที่สามปั๊บอาทิตย์หนึ่งวางที่ดวงอาทิตย์ที่ตก ตากป่าแห้งกันแห้งแกะๆก็เลยแล้วนะวะนะ ถึงที่นี่ปั๊บ ซอฮาบะห์ก็สั่งถามขึ้นมาแล้วแล้วนะกุลนายารอซูลุลลอฮ์ถามนบีว่า ฟะซาลิกัลเยามุลลซีกะซะนะตินสำหรับวันที่ เท่ากับปีหนึ่งนั้น อาตักฟีนะฟีฮิศอลาตุเยามินเราที่ไม่ยังหาเวลาดอกได้ไหมละวันเทวะเท่ากับปีหนึ่งนั้นนุกเยอะแล้วนะปีหนึ่งไม่ยังหาเวลาดอก ยังเวลา ทำไอ้อื่นอย่างใช่ไหมกันก็ละนบีบอกว่าละไม่ได้ไม่ใช่พันนั้น อุกดูรูละฮูกอดรอฮูให้คิดคำนวณตามวันธรรมดาคือคิดยี่สิบสี่ชั่วโมงจบยี่สิบสี่ชั่วโมงจบยี่สิบสี่ชั่วโมงจบในยี่สิบสี่ชั่วโมงนั้น คิดตามเวลานาฬิกาเลยถึงแม้ดวงอาทิตย์อยู่ตรงไหนก็แล้วแต่พอตีนึงล่ะ คิดว่าเอ้าตีสิบสองครึ่งมันยังโซดเลย คิดว่าเอ้าตีสามครึ่งมันยังอาซาดตีเท่านั้นมันยังมักริบตีเท่านั้นมันยังอิชาเพราะดวงอาทิตย์ใช้การไม่ได้เลยวันนั้น ให้นี่ก็เช่นเดียวกันในเรื่องของการบวชของประเทศที่ดวงอาทิตย์ไม่ตกก็เหมือนกันเลยกับเหตุการณ์วันดัจญาลนั้นนั่นก็เลยอุลามะก็เอามาเทียบเคียงกัน ต่อไปว่าอิซกุลนัลอิบเราะตุบิอิคติลาฟิลมะฏอลิอฟิศศอมิฟะฮัลยุอ์ตะบรุซาลิกะฟิศศอลาติฮัตตาอิซากาบัตอะลัยฮิชชัมซุฟีบะลดนวะฮุวะมินอัศฮาบิลคุตวะติวัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลาอะลาวะอะลัมุบิศศอวาบ อัลลอฮุมะฆฟิรลานาฟีมาอัคตะนาวะมาตะอัมดัตนาวะมาอัสรนา อันตัลมุกัดดิมวะอันตัลมุอัคิรลาอิลาฮะอิลลาอันตะซุบฮานะก